พูดถึงเข้าสู่ในช่วงของฤดูฝนแบบนี้ ปีนี้บอกว่าเข้าสู่ในช่วงของฤดูฝนแล้ว แต่เอ๊ะทำไมฝนทิ้งช่วงบ้าง บางทีฝนก็เข้าฝนแล้วอะแต่ทำไมฝนยังไม่มาบ้างนะคะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เองที่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหนองไผ่ค่ะดิฉันลงพื้นที่ไปติดตามภารกิจของท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ เพื่อที่จะติดตามเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์น้ำแล้วก็มอบที่ดินทำกินนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือว่ากอนชนะคะท่านเปิดเผยว่าในที่ประชุมนั้นได้มีการติดตามความก้าวหน้าการเตรียมรับมือสถานการณ์เอลนีโญที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็จะส่งผลให้อุณหภูมินั้นเฉลี่ยสูงขึ้นแล้วก็หลายจังหวัดเลยเนี่ยอาจประสบปัญหาภัยแล้งมีผลกระทบนะคะต่อปริมาณน้ำอุปโภคบริโภคในหลายพื้นที่รวมถึงน้ำเพื่อการเกษตรด้วยโดยในปีนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าปริมาณฝนเนี่ยจะน้อยกว่าค่าปกติประมาณร้อยละห้าและมีโอกาสเกิดฝนทิ้งช่วงในช่วงของเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมด้วยนะคะด้วยความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนเกรงว่าจะขาดแคลนน้ำก็เลยได้มีการเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานเนี่ยติดตามแล้วก็เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำแล้วก็สถานการณ์ฝนทิ้งช่วงกันอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำที่กอนช.ได้มีการคาดการณ์ไว้ล่วงหน้าทั้งด้านของการเกษตรแล้วก็ด้านการอุปโภคบริโภคเพื่อผลิตน้ำประปาเป็นการชี้เป้าพื้นที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมแผนป้องกันแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนควบคู่ไปกับการปฏิบัติ สิบสอง มาตรการรับมือฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเคร่งครัดเพื่อที่จะรองรับสถานการณ์น้ำท่วมด้วยอีกเช่นเดียวกันค่ะ
ดังนั้นนะคะจึงต้องมีการกักเก็บน้ำทุกแหล่งแล้วก็การบริหารจัดการน้ำต้นทุนที่มีอยู่ค่ะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อให้ปรากฏการณ์เอลนีโญส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนน้อยที่สุดนะคะโดยสทนชเนี่ยได้หารือร่วมกับทางกรมชลประทานมีการวางแผนการบริหารจัดการน้ำล่วงหน้าสองปีด้วยกันวางแผนจัดสรรน้ำเพื่อการเกษตรรวมไปถึงการเตรียมแปลงการปรับรอบการส่งน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์และก็ปริมาณน้ำฝนค่ะอย่างไรก็ตามนะคะยังคงจำเป็นที่จะต้องครอบคลุมแล้วก็ปิดจุดอ่อนต่างๆรวมไปถึงอาจจะส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดโดยจะมีการนำปัญหาอุปสรรคแล้วก็ข้อเสนอแนะในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในช่วงของฤดูแล้งภายใต้สิบมาตรการรองรับฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปใช้ในการปรับปรุงมาตรการรวมทั้งกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในปีถัดไปด้วยค่ะ